สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาทำการ ทราบถึงนะคะ สาเหตุที่ทำให้ ผักสลัดของเรานะคะ รากเน่านะคะ เกิดจากอะไรบ้างนะคะ โดยวันนี้เพาะปลูก channel ก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนั้นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเพาะปลูก channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ผักสลัดของเรารากเน่านั้นเกิดจากอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าลักษณะของผักสลัดนะคะ ที่ว่าถ้ารากเขาเน่าแล้วนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะ อันนี้นะคะ ผักสลัดลังนี้นะคะ เขาประสบปัญหากับ รากเน่านะคะ เมื่อเขาโดนแดดเนี่ย ต้นเขาก็จะมีลักษณะเฉาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าต้นไหนที่รากเขาไม่มีปัญหานะคะ เขาก็ถึงจะโดนแดดนะคะ แต่ต้นเขาก็จะยังยืนต้นนะคะ สดใสนะคะ รากเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ในส่วนของผักสลัดที่ รากเน่านะคะ เดี๋ยวมาดูรากกันนะคะเพื่อนๆ รากเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้น้ำลดมากเลยนะคะ ยังไม่ได้เติมนะคะ สำหรับรากเน่านะคะ รากเขาเริ่มเน่านะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีลักษณะออกเป็นสีดำนะคะ หรือสีน้ำตาล อันนี้เขากำลังจะเน่านะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าหากว่า รากเน่าแล้วนะคะ เขาจะรากของเขาบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีดำเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้เขากำลังเริ่มจะเน่านะคะนี่ค่ะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเน่าแล้วนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีดำเลยนะคะ สีดำแล้วก็เวลาเราดึงเนี่ย เวลาเราดึงรากเขานะคะ ก็จะหลุดออกมาเลยนะคะ แล้วต้นเขานะคะ เมื่อโดนแดดก็จะเฉาแบบนี้ค่ะเพื่อน ใบเฉานะคะ นี่ไม่สดชื่นเหมือนฝั่งนี้นะคะ นี่ อันนี้รากเขาไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะสดชื่นนะคะ แต่ถ้ารากเน่าก็จะมีลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะคะมาทราบถึงสาเหตุกันนะคะ สาเหตุที่ทำให้ รากเน่านะคะหนึ่งเลยนะคะ เกิดจากอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิที่สูงนะคะ อุณหภูมิคือความร้อนนะคะ ความร้อนนะคะสูงนะคะทำให้ น้ำในรังนะคะ เขาร้อนนั่นเองนะคะ น้ำในรังร้อนนะคะ อากาศร้อนน้ำในรังร้อนนะคะ ก็จะทำให้ รากเขาเน่าได้นั่นเองนะคะ สาเหตุที่สำคัญเลยนั่นก็คือสภาพอากาศนะคะ คือร้อนจนเกินไปนะคะ แต่ใน ส่วน ทั่วไปเลยนะคะ ที่เพาะปลูก channel จะเจอเป็นบางรังเพราะอะไรนะคะ อย่างรังนี้นะคะ เกิดจากตอนแรกเลยน้ำเขาแห้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกเขาอยู่รังนี้ปรากฏว่า น้ำแห้งนะคะ เราไม่ได้ดูนะคะ เราไม่ได้ดูทีนี้ก็เลยนำมา ใส่ในรังนี้ใหม่นะคะ เติมน้ำเติมปุ๋ยใหม่นะคะ ใส่ในรังนี้นะคะพอฟื้นมารากเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะเขาก็รากเขาก็ เกือบเน่าไปแล้วนะคะ แต่ดีที่เขายังฟื้นให้เรานะคะเพื่อนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนั่นก็คือน้ำแห้งนะคะ ทีนี้นะคะ แล้วก็ ทีนี้การแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาไม่ให้ รากของเขาร้อนนะคะ ก็คือเราจะต้องนะคะทางสวนของเรานะคะ ก็คือเราใช้ลังนะคะลังแซลมอนนะคะนี่ค่ะลังแซลมอนแบบนี้นะคะลังแซลมอนแบบนี้เขาจะมีลักษณะที่หนา หนากว่าลังกุ้งนะคะ เพราะว่าถ้าลังกุ้งเนี่ย เขาจะบางนะคะ ทีนี้ เมื่อหน้าร้อนนะคะ พอเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ย ส่วนมากเลยรากของผักสลัดเขาจะเน่าตายนะคะ แต่ในส่วนของลังแซลมอนยังสามารถปลูกได้อยู่นะคะ เพราะว่าลังแซลมอนเขาหนาแล้วก็สามารถเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าลังกุ้งนั่นเองนะคะ และอีกอย่างที่สวนของเราทำนะคะ นั่นก็คือการปลูกต้นกล้วยเนี่ยค่ะ ปลูกต้นกล้วยนะคะ ด้านข้างของโรงสลัดนะคะ เพื่อที่จะปรับสภาพแวดล้อมนะคะ ให้ เหมาะสมกับที่ต้นสลัดเขาชอบนั่นเองนะคะ คือความชื้นนะคะ ให้เขามีอากาศที่เย็นนะคะ แล้วก็ลักษณะด้านข้างนะคะ เราจะขุดคูคลองนะคะ คูคลองสองข้างแบบนี้เลยนะคะเพื่อน ขุดคูคลองสองข้างแบบนี้นะคะ เพื่อไอ้น้ำเนี่ยเขาระเหยออกเขาแบบว่าลมพัดมาก็จะเย็นนะคะ แล้วก็รอบข้างเนี่ยค่ะ รอบข้างก็มีต้นมะพร้าวนะคะ เป็นร่มเงาบ้างนะคะ แล้วก็กางแสลมเนี่ยค่ะกางแสลมให้กับผักสลัดของเรานะคะ เพื่อกรองความร้อนนะคะ ไม่ให้เขาได้รับความร้อนโดยตรงนะคะ ถ้าเขาได้รับความร้อนโดยตรงนะคะ ก็จะทำให้เกิด รากเน่าได้นะคะ แล้วก็จะไม่สามารถปลูกนะคะ ผักสลัดในหน้าร้อนนะคะ หรือหน้าฝนได้เลยนะคะ ถ้าโรงเรือนของเราทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะต้องใส่ผ้ายางนะคะ เพื่อกันน้ำฝนไม่ให้ ลง ในลังนะคะ เพราะถ้าน้ำฝนลงไปก็จะทำให้เกิดรากเน่าได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าฝนเต็มลังแล้วนะคะ ก็จะทำให้เขาไม่มีอากาศหายใจนั่นเองนะคะ ก็เลยเกิดสาเหตุของรากเน่า แล้วก็ต้นสลัดยืนต้นตายนะคะ แล้วก็แวดล้อมโดยทั่วไปนะคะ เราปลูกต้นไม้รอบๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญคืออากาศนะคะ ต้องมีลมพัดผ่านได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเราปลูกนี่ค่ะ กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลูกกลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยอากาศเขาก็เลยพัดผ่าน ลมพัดผ่านหมุนเวียนได้สะดวกนะคะ ก็เลยทำให้เราสามารถปลูกผักสลัดนะคะ ให้ต้นโตต้นสวยแล้วก็ไม่เกิดปัญหารากเน่าเท่าที่ควรนะคะ ก็ถ้ามีก็มีเป็นบางลังนะคะ หรือว่าไม่เยอะมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหารากเน่าในผักสลัดของเรานะคะ นั่นก็คือความร้อนนะคะ ร้อนจนเกินไป ผักสลัดก็รากเน่านะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงหน้าร้อนถ้าเราใส่ปุ๋ยในปริมาณที่เยอะนะคะ ในปริมาณที่เยอะก็จะทำให้เกิดปัญหารากเน่าได้เหมือนกัน ดังนั้นหน้าร้อนนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำการลดปริมาณปุ๋ยนะคะ จากเดิมลังนี้ 40 ลิตร เราใส่ 175 ซีซีนะคะ ก็จะเติมแค่ 150 ซีซีเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะคะ แล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหานะคะ ผักสลัดรากเน่าที่เพาะปลูก channel ได้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ โอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรนั้นนะคะ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ